รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นมาแล้วค่ะ เจอกันยามบ่าย 15:20 น.โดยประมาณค่ะ กับเรื่องราวดีๆมากมายเลยนะคะ จะเป็นเรื่องการเกษตร เรื่องการท่องเที่ยววิถีชีวิตวัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งนโยบายดีๆนะคะ จากทางภาครัฐ ที่จะทำให้เกษตรกรนั้นได้รับประโยชน์ก็จะได้ติดตามในรายการด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้ช่วงแรกพาไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของรอบรู้ To Thailand ค่ะ
การลงมาตรวจเยี่ยม วิสาหกิจชุมชนศรีบูรพาถั่วลิสงอุดมพรในวันนี้นะครับ ก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์และท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านอิทธิศิริรัตยากรนะครับที่ให้ทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยลงมาพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนพี่น้องเกษตรกรที่ประกอบอาชีพอยู่ในพื้นที่สปก.ซึ่งจะต้องมาดูถึงความต้องการของพี่น้องในพื้นที่ความขาดแคลนแล้วก็เร่งในเรื่องของนโยบายการแปลงสปก. 4-01 เป็นโฉนดนะครับซึ่งทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดหนองคายก็เข้ามาดูแลอำเภอเฝ้าไร่ซึ่งเราเป็นพื้นที่ที่มีการประกาศเขตทั้งอำเภอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีพี่น้องเกษตรกรที่มีแปลงที่ดินจำนวนมากที่ต้องการโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับนอกจากนี้ยังมาคุยกันเรื่องของโฉนดต้นไม้ที่เกี่ยวข้องกับการปลูกต้นยางพารานะครับซึ่งสามารถออกเป็นโฉนดต้นยางพาราเป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตเป็นการเพิ่มมูลค่าในแปลงที่ดินของเกษตรกรให้เข้าถึงแหล่งทุนได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้ลงแปลงมาดูแปลงถั่วลิสงจริงซึ่งจะทำการรับรอง GAP ให้กับเกษตรกรคือรับรองมาตรฐานทางการเกษตรให้แก่เกษตรกรไปพร้อมๆกันโดยทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจะเข้ามาดูแลเรื่องนี้ทุกด้านครับก็ถ้าเรื่องของการพัฒนาตรงถั่วลิสงก็ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ทราบตลาดไม่ได้เป็นปัญหานะครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องกระบวนการการผลิตซึ่งอยู่ในเรื่องของการขาดแคลนน้ำเดี๋ยวทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ดูถึงการที่จะจัดหาระบบส่งน้ำหรือจัดหา วิธีการในการส่งน้ำมาให้ยังเกษตรกรในการที่จะสามารถปลูกถั่วได้อย่างสมบูรณ์แต่ในฤดูฝนซึ่งเป็นฤดูที่มีน้ำมากอยู่แล้วเนี่ยเกษตรกรก็จะปลูกข้าวเป็นหลักส่วนถั่วลิสงเนี่ยจะเป็นอาชีพเสริมหลังนาซึ่งเป็นการลดต้นทุนแล้วก็ได้ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของดินเป็นการทำเกษตรแบบยั่งยืนคือปลูกถั่วลิสงเพื่อให้เกิดไนโตรเจนในดินแล้วลดการเผาในแปลงเกษตรนะครับเป็นการเกษตรเชิงอนุรักษ์แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของ Green Economy ครับก็วิสาหกิจชุมชนต่างๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่สปก.รวมทั้งวิสาหกิจชุมชนศรีบูรพาถั่วลิสงอุดมพรในวันนี้นะครับก็ทางสปก.ก็ตั้งใจที่จะเข้ามาดูแลพ่อแม่พี่น้องวิสาหกิจชุมชนในแปลงพื้นที่สปก.ทุกแห่งถ้าท่านมีความเดือดร้อนหรือความต้องการความช่วยเหลือก็สามารถประสานกับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดในพื้นที่จังหวัดของท่านได้ทุกแห่งเพื่อจะได้ส่งข้อมูลมาให้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินที่กรุงเทพในการหางบประมาณเข้าไปช่วยบริหารจัดการให้กับพ่อแม่พี่น้องครับ ในการจัดประชุม ติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานของปฏิรูปที่ดินจังหวัดในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้นประมาณ140 คนจากตัวปฏิรูปที่ดินและก็หัวหน้ากลุ่มฝ่ายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดรวมถึงผู้บริหารจากส่วนกลางทั้งรองเลขาธิการผู้อำนวยการสำนักกองศูนย์เพื่อจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้พร้อมทั้งปัญหาอุปสรรคที่เราจะต้องแก้ไขโดยเฉพาะนโยบายสำคัญของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์และก็ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านอิทธิศิริลัทธยากรในการเร่งรัดเรื่องของการออกโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับในการปรับเปลี่ยนสปก. 4-01 สร้างมูลค่าให้กับที่ดินของเกษตรกรโดยแปลงให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเป้าหมายในการออกโฉนดเพื่อการเกษตรทั้งหมดในปีนี้ประมาณ 10.5 ล้านไร่นะครับคิดเป็นจำนวนที่ดินก็ประมาณ 1,60,000 แปลงแล้วก็พื้นที่ภาคอีสานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีเขตสปก.ตามเป้าหมายอยู่ถึง55%ของจำนวนเป้าหมายทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะต้องมาเร่งรัดการทำงานในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อจะทำให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในการออกโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกรนอกจากนี้ยังมีการหารือแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาพื้นที่โดยปรับหางบประมาณหรือหาความร่วมมือกับหน่วยราชการอื่นในการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้พื้นที่ที่ดินของเกษตรกรเนี่ยสามารถมีผลผลิตคุณภาพสูงสุดและมีปริมาณมากที่สุดเท่าที่จะสามารถผลิตได้สำหรับในส่วนของโฉนดต้นไม้ตอนนี้เนี่ยก็มีนโยบายชัดเจนเร่งด่วนจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในเรื่องของการให้สปก.ก็เข้าไปศึกษาแล้วก็เร่งรัดในการเตรียมที่จะต้องคิกออฟการจัดแจกโฉนดต้นไม้ให้แก่เกษตรกรซึ่งโฉนดต้นไม้ก็คือการที่เรานำต้นไม้ที่มี มูลค่าในที่ดินของเกษตรกรเนี่ยมาประเมิน เพื่อสามารถทำให้เกษตรกรเนี่ยรู้ว่าในแปลงที่ดินของตนเนี่ยมีของที่มีมูลค่า แล้วก็สามารถนำไปใช้ในแหล่งทุนในการขอกู้ยืมเงินกับธกส.หรือกับกองทุนได้ในอนาคตนะครับ
อืม เอ้ย มะพร้าวสดชื่นสดชื่น คุณผู้ชมครับ ใครที่บอกว่ามาบ้านแพ้วสมุทรสาครแล้วต้องนึกถึงมะพร้าว หุย แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้พาไปสวนมะพร้าว เราจะพาไปสวนอะไรนั้นไปตามผมมาเลยครับ มาคุณผู้ชม
โอ้ยตามมาเลยฮะ
เย้ และตอนนี้นะครับเราก็พาทุกคนมาอยู่ที่สวนเจริญผลองุ่นหวานบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร กับคอนเซปต์ที่ว่า
สดทุกเม็ดเด็ดทุกพวงครับ
นั่นแหละครับผมและตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของสวนนั่นก็คือคุณพ่ออะไรนะครับ
วินัยเปิ่นสมุทรครับ
คุณพ่อวินัยสวัสดีครับ คุณพ่อครับ
ครับ
เอาผมต้องถามก่อนเลยระหว่างองุ่นกับคุณพ่อเนี่ย อะไรเด็ดกว่ากันครับคุณพ่อครับ
ผมว่าผมเด็ดฟัง
เอาใครเด็ดไม่รู้แหละแต่ว่าวันนี้นะครับ เราต้องมาทำความรู้จักมากยิ่งขึ้น คุณพ่อครับ เอ๊ะคุณพ่อชื่อว่าวินัย แต่ว่าสวนชื่อว่าเจริญผลมันมาจากใครยังไงครับ ชื่อเจริญผลเนี่ยครับคุณพ่อ
ตั้งมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ
เออ ไม่ได้เป็นชื่อของบุคคลใช่ไหมเป็นชื่อแบบรู้สึกว่ามันต้องเจริญอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณพ่อ
ครับ คิดว่าเป็นส่วนว่ามันต้องเจริญพืชผลนะครับ
อ๋อ ก็คือมาจากคำว่าเจริญแล้วก็คำว่าพืชผล
ครับ
จะได้ปลูกอะไรเจริญแล้วก็มีผลมากมายฮะเขาปลูกมะพร้าวทำไมคุณพ่อมาปลูกองุ่นครับผม
ครับ ปลูกตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อ
เออ
สู่รุ่นผมครับ
อ๋อ เป็นรุ่นสู่รุ่นตอนนี้ก็คือจากรุ่นคุณพ่อมาสู่คุณพ่อและไปสู่คุณลูกอีก
ครับ ครับ
และไปสู่หลานอีก
ครับ
นี่คือกี่รุ่นแล้วฮะสี่รุ่นไหมที่ผมนับดูเนี่ย
ประมาณ3รุ่นนะ
สามรุ่นพอดีใช่ไหมครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นการปลูกองุ่นที่สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าการปลูกองุ่นของเขาเนี่ยไม่ได้ว่าปลูกขายนะฮะเป็นการขายแบบเชิงท่องเที่ยวด้วย
ครับ
เป็นการเที่ยวภาคการเกษตรนะฮะใครที่อยากจะทานองุ่นที่นี่ ไม่ใช่ว่าจะเอามีเงินแล้วมาซื้ออย่างเดียวนะฮะไม่ได้นะฮะคุณต้องมาตัดเองด้วยใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่ครับ
ตะกร้าไปหนึ่งใบ แล้วก็กรรไกรตัด
ครับ ครับ
อยากได้เขาเรียกว่าอะไร
เชาะพวงไหน
พวงไหน ช่อไหน
ครับ
จัดการได้เลย
ครับ
แล้วราคาขายล่ะครับ ขายยังไงทีนะคุณพ่อ
กิโลละ100 บาทครับ
จะมามากมาน้อยก็กิโลละ100 บาท
ครับ
นะครับ ไม่ได้ใช่แค่ว่าจะต้องมาซื้ออย่างเดียว
ครับ
ถ้าเกิดแบบว่าเด็กๆมากับคุณพ่อคุณแม่ อุ้ยแม่คะอยากกินพวงนี้จังเลยค่ะ เด็ดมาชิมก่อนได้เลย
ได้ครับ
อร่อยแล้วค่อยตัด
ครับ
อุ้ยเป็นไอเดียที่ดีนะทุกคนนะ ต้องลองทำดูนะครับผมซึ่งแล้วแต่คนที่ชอบเลยใช่ไหมครับว่าชอบเปรี้ยวหน่อยชอบหวานหน่อยชอบแบบหวานอมเปรี้ยว
ครับ ครับ
ก็ลองดูว่าเม็ดไหนที่เราถูกใจค่อยตัดมาทั้งพวง
ครับ
อ้าวนั่นแหละคุณผู้ชมครับ แต่อย่างที่บอกไปครับว่า เราไม่ได้มีแค่สวนองุ่นเท่านั้นนี่ พื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะมีของขายให้พวกเราได้ลองทานกัน
ครับ
นะฮะหรือว่าใครจะชอบแบบ บัวลอยไข่หวานคุณแม่บอกว่าห้ามพลาดนะฮะเขาให้ชิมแล้ว
ครับ
คุณแม่ให้บอกว่าต้องชิมดูนะลูกมาบัวลอยไข่หวานของคุณแม่อร่อยมากนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีร้านยงร้านยำร้านลูกชิ้นทอดด้วยนะครับก็เป็นบรรยากาศแบบทำกิจกรรมแบบครอบครัวได้เลยนะคุณพ่อเนาะ
ได้ครับ
คุณพ่อครับมีอะไรอยากจะบอกสำหรับคุณผู้ชมที่อยากรู้จักที่นี่มากยิ่งขึ้นไหมฮะ
อยากให้มาท่องเที่ยวให้ เยอะๆครับ
มานะครับผมต้องมาเจอกันนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการทำกิจกรรมแบบครอบครัว
ครับ
นอกจากจะได้ผลไม้นอกจากจะได้องุ่นกลับไปทานแล้วด้วยคุณก็ยังได้มาทำกิจกรรมกับทุกคนในครอบครัวอีกด้วย
ครับ
นะครับผมคุณพ่อครับเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันครับ
วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ใครสนใจมาได้เลยแล้วเสาร์อาทิตย์ได้ข่าวว่าหนาแน่นมาก
ครับ ครับวันเสาร์อาทิตย์เยอะครับคน
และช่วงนี้นะฮะเนี่ยสวนที่นี่กำลังดังในโลกออนไลน์ของเราเลยนะครับผมใครที่อยากจะมาในวันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะบริหารจัดการเรื่องการเดินทางหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็มาวันปกติก็แล้วกันนะครับผม
ครับ ปกติก็จะสบายหน่อยครับ
ครับ แต่ขอเน้นย้ำนะครับว่าเรามีเวลาเพียงแค่
ประมาณเดือนประมาณนิดๆครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับ
หมด หมดแล้วหมดเลย
เดือนกว่าๆเป็นเวลาทองนะครับใครอยากทานองุ่นแบบสดๆจากต้นต้องมาที่นี่นะครับนั่นก็คือสวนเจริญผลองุ่นหวานบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครกับคอนเซ็ปต์ที่ว่า
สดทุกเม็ดเด็ดทุกพวงครับ
มาพิสูจน์กันครับว่าจะสดและจะเด็ดหรือเปล่านะฮะสำหรับพวกเราสองคนขอบพระคุณคุณพ่อมากนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวมาเที่ยวอีกนะครับบ๊ายบายครับ
ครับ
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วนะคะ เดี๋ยวในช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะห้ามพลาดเด็ดขาด ยังมีเรื่องราวน่าสนใจรออยู่ในช่วงของมหาชนช็อตเด็ดค่ะ
เลือกซื้อเลือกบริโภค สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช.
ต้องเรียนนะวันนี้ที่เราเข้ามาดูนะครับในพื้นที่สองสหกรณ์ช่วยดูเรื่องของสหกรณ์ที่นำโปรแกรมนะครับของกรมตรวจบัญชีมาใช้นะครับในเรื่องของโปรแกรมทำโปรแกรมที่จะมาอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเรื่องของการลงบัญชีในเรื่องของการที่จะให้สมาชิกนะครับได้รับรู้ตัวตนหรือการทำบัญชีในครัวเรือนหรือแม้กระทั่งตัวคณะกรรมการเองนะครับได้มีโปรแกรม Smart Monitor นะครับกับ Smart Manage นะครับในการที่จะติดตามเรื่องของการทำงานของสหกรณ์ในขณะเดียวกันเนี่ยในการลงพื้นที่นอกจากเรามาดูแล้วเนี่ยเราจะรับฟังความคิดเห็นทั้งสองสหกรณ์ด้วยว่าวันนี้นะครับโปรแกรมต่างๆที่กรมตรวจนะครับได้ออกแบบมาให้ได้นำเสนอมาให้ใช้เนี่ยยังมีความต้องการอีกบ้างให้เราปรับปรุงซึ่งก็ได้รับข้อคิดเห็นนะครับจากทั้งสองสหกรณ์เป็นอย่างดียิ่งก็ต้องถือว่าวันนี้ลงมาเนี่ยเราได้ทั้งเห็นภาพของการขับเคลื่อนได้รับทั้งเรื่องของ feedback หรือว่าข้อความเห็นกลับมาให้กรมตรวจในการที่จะพัฒนาให้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมต่างๆของกรมตรวจเนี่ยได้สามารถตอบสนองกับพี่น้องสหกรณ์ได้เต็มที่พวกเราชาวกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เองนะครับก็นำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านอาจารย์นฤมลไป ขับเคลื่อนแล้วก็คิดว่านะครับถ้าเราผลักดันตรงนี้ไปได้มากนโยบายรัฐบาลเรื่องของการที่จะแก้ปัญหาหนี้สินในครัวเรือนก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้มีการขยับลดลงได้ครับการทำบัญชีได้นำไปใช้ในสหกรณ์แล้วเนี่ยเป็นโปรแกรมที่มีมาตรฐานนะครับสามารถที่จะมีการควบคุมภายในนะครับลดเรื่องของการทุจริตในการตกแต่งบัญชีได้รวมทั้งเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลกับปปง.กับกรมเสริมสหกรณ์ในการที่จะกำกับเรื่องการฟอกเงินในกระบวนการสหกรณ์ด้วยทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เรารับนโยบายจากรัฐบาลรับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับมาผลักดันให้กระบวนการสหกรณ์ในภาคของการเงินในส่วนที่กรมตรวจรับผิดชอบเนี่ยสามารถที่จะเป็นระบบที่น่าเชื่อถือแล้วก็ให้พี่น้องสมาชิกสหกรณ์นะครับได้สามารถที่จะเป็นสมาชิกได้อย่างสบายใจนะครับและมั่นใจกับการทำงานของพวกเราด้วยครับ
เลือกซื้อเลือกบริโภค สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช.
กลับมาในช่วงที่ 2 ปักหมุดจุดเกษตรนะคะ ในช่วงนี้เชื่อว่านะคะเป็นอีกหนึ่งช่วงที่คุณผู้ชมหลายท่านชื่นชอบค่ะ เพราะว่ามหาชนช็อตเด็ดเนี่ยมักจะมีเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายสำคัญสำคัญจากภาครัฐ การสร้างงานสร้างอาชีพ และโดยเฉพาะการสร้างเงินให้อยู่ในกระเป๋าเราเยอะๆนะคะ วันนี้ทีมงานจะมีเรื่องอะไรมาฝากบ้างนั้นติดตามได้มหาชนช็อตเด็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดร.ปิมประภาบุญมีฤทธิ์ ประธานกลุ่มวิสาหกิจสวนเกษตรส.บุญมีฤทธิ์ ยินดีต้อนรับค่ะ มะยงชิดของสวนเกษตรส.บุญมีฤทธิ์ค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมนะคะ Signature ของเราอีกอย่างหนึ่งคือลำไยค่ะ มะม่วงของเราก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ อร่อยมากค่ะ วิสาหกิจชุมชนสวนเกษตรส.บุญมีฤทธิ์ของเราได้มีผลผลิตมากมายให้สมาชิกได้จำหน่าย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ น้ำอ้อยมะนาวค่ะ วิสาหกิจชุมชนสวนเกษตรส.บุญมีฤทธิ์นะคะ ดั้งเดิมคือสวนเกษตรส.บุญมีฤทธิ์โดยท่านเสงี่ยมบุญมีฤทธิ์เป็นคนพื้นเพเป็นคนที่นี่ ตอนสมัยเด็กๆท่านไม่มีพื้นที่ทำกิน ก็ได้เข้ามาตัดไม้ทำฟืนในป่าแห่งนี้ แล้วก็ท่านก็ได้พบว่าดินที่เนี่ยน่าจะปลูกต้นไม้ดี เพราะว่าสภาพดินดูมีความร่วนซุย พอได้ผลผลิตดีก็เริ่มมีการขยายพื้นที่ 50 ไร่ แล้วก็มีการจัดการแปลงก็คือมีความรู้ที่เวลาเกษตรเขามาให้ความรู้นะคะ ก็ท่านก็ได้พัฒนาขึ้นมาว่าจากทำไร่เลื่อนลอยมาทำสวนแปลงเนี่ยจะต้องทำยังไงเว้นร่องยังไง เพื่อให้อายุมากก็ยังทำงานได้อยู่ ท่านก็คิดไว้ไกลขนาดนั้นค่ะ ก็ได้มีการชวนเกษตรกรข้างเคียง เขาก็ทำอ้อยอย่างเงี้ยเขาก็มาเห็นว่าโอ้ถ้าเราทำปลูกไม้ผลอย่างนี้ด้วยก็น่าจะดี ก็เลยให้ความรู้กัน แล้วก็ทำขยายแปลงกันไปเรื่อยๆ เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นี้เขาก็มีความสนใจเขาก็ขอความรู้แล้วก็ทำกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็นโอ้ยเราทำเนี่ยเป็นพืชชนิดเดียวกันนะ ปลูกเหมือนกัน เราก็มีวอลลุ่มการต่อรองกับตลาด เมื่อก่อนเนี้ยมันยังไม่เป็นกลุ่ม ต่างคนก็ต่างปลูกต่างคนก็ต่างเอาผลผลิตเกษตรกรเนี่ยเขาก็ทำหลายแปลงเยอะจนแบบบางทีก็คนนี้ทำได้ผลผลิตคนนี้ไม่ได้แล้วทำให้วอลลุ่มของตลาดเนี่ยที่เราต่อรองกับตลาดการคัดไซส์มันไม่ได้เท่าที่ควร เราก็เลยคิดว่าประชุมกันในเกษตรกรว่าเราควรจะจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจดีไหมเพื่อการดำเนินการจัดการของกลุ่มจะได้ดีขึ้น ก็เลยมาจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจค่ะ ตอนนี้เรารวบรวมได้ประมาณ 20 ครัวเรือน โดยสมาชิกก็ประมาณ 54 รายค่ะสำหรับทางส.ป.ก.นะคะ ก็ได้เข้ามาให้องค์ความรู้ในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรนะคะ อย่างเช่นการให้ความรู้ในเรื่องของการทำถ่านไบโอชาอย่างนี้ค่ะพอเวลาเราได้ผลผลิตแล้วเราต้องมีการตัดแต่งต้น ทีนี้กิ่งไม้ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็บางทีก็เอาไปทับถมไว้เป็นปุ๋ยกว่าจะสลายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ความรู้จากส.ป.ก.ว่าเอามาทำถ่านไบโอชานะ จะได้เพิ่มมูลค่าของถ่าน แล้วก็เป็นผลผลิตเป็นรายได้ของวิสาหกิจของเราได้ด้วยค่ะส.ป.ก. ก็ยังได้ให้พันไม้กล้ากับเรามาด้วยค่ะ ก็จะมีทั้งไม้ป่าไม้ผลอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้นำเอาไม้ป่าเนี่ยมาปลูกล้อมรอบพื้นที่สวนผลไม้ของเรา นอกจากนี้ก็ยังมีความรู้ในเรื่องของการแปรรูปค่ะ แปรรูปผลไม้ แปรรูปของอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เรามีแนวคิดที่จะต่อยอดการแปรรูปมากขึ้นค่ะ มีความ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่านเศรษฐเกียรติกระจ่างวงได้เข้ามาชมงานเยี่ยมชมสวนเกษตรเราวิสาหกิจชุมชนของเรา ก็เกษตรกรก็มีความภูมิใจมากค่ะว่าเราได้มาแนวทางที่ถูก แล้วก็เป็นวิสาหกิจที่เข้มแข็งที่สามารถทำมีผลผลิตออกสู่ตลาดได้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ได้ให้แนวคิดนะคะ ว่าพัฒนาต่อยอดให้จัดตั้งเป็นสหกรณ์ได้อะไรเงี้ยก็เป็นแนวคิดที่เราก็ยังไม่กล้าคิดแต่ว่าถ้าท่านต้องเห็นศักยภาพของเราแหละท่านถึงได้แนะนำตรงนี้ให้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ทั้งที่เป็นเกษตรกรแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นบุคคลทั่วไปนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมที่สวนเกษตรของวิสาหกิจชุมชนสวนเกษตรส.บุญมีฤทธิ์ได้ทุกเวลาค่ะ ติดต่อมาที่สำนักงานเราได้นะคะ มาพักผ่อนได้ค่ะ เรามีคาเฟ่เรามีฐานให้ความรู้ต่างๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ทีมงานของเราเนี่ยขยันลงพื้นที่มากๆเลยนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวเรื่องราวดีๆมาฝากกันแบบนี้ แต่ว่ายังไม่หมดนะคะ เพราะว่าช่วงหน้ากระแสอินไซต์อะไรน่าสนใจ เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าเลยค่ะ
เลือกซื้อเลือกบริโภค สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หญิงก็อยู่ที่งานเปิดตัวเนื้อโคพรีเมียมไทยแบล็ค DLD ยกระดับเนื้อโคไทยสู่ครัวโลกค่ะ โดยในงานนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากนายอิทธิสิริรัตยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้ค่ะ แล้วบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น เราตามมาดูกันเลยค่ะ
มันไม่ใช่ง่ายจริงๆ ใช้เวลาถึง 15 ปีใช้ความมานะ แต่จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปี 2553 ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเมืองท่องเที่ยวและความนิยมที่จะกินเนื้อโคพรีเมียมเนี่ยมันมากขึ้นทุกปี เราก็คิดว่าทำยังไงเราไม่ต้องไปซื้อจากต่างประเทศลดการนำเข้าสามารถคิดว่าเอาโค3สายพันธุ์เนี่ยมารวมกันนะเอาโคไทยพื้นบ้าน เอาแองกัสแล้วก็เอาวากิวมาผสมกัน เพราะว่าแต่ละพันธุ์เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษ อย่างโคไทยเนี่ยก็ทนโรคทนร้อนทนแมลงเลี้ยงง่ายให้ลูกดกของแองกัสก็เปอร์เซ็นต์ซากสูง เนื้ออร่อย ส่วนวากิวก็ไขมันแทรกสูงมาก ก็รวมกันแล้วเนี่ยก็ได้ออกมาเป็นไทยแบล็คซึ่งเป็นความภูมิใจของกรมปศุสัตว์อย่างยิ่งครับ แล้วเราไม่ใช่หยุดแค่นี้ เราจะพัฒนาสายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆไทยแบล็คเนี่ยเราสามารถสู้กับพันธุ์โคต่างประเทศได้ไม่ว่าพันธุ์ไหนๆแล้วที่สำคัญก็คือเลี้ยงในประเทศไทยเนี่ยทั้งบรรยากาศอาหารให้ลูกดกทนทานต่อโรคผมว่าของเราสู้ได้ ก็ติดต่อไปทางปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภอหรือว่าศูนย์วิจัยของกรมปศุสัตว์ทั่วประเทศ ตรงนี้ผมว่าเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับ ขอให้สนใจนะครับปศุสัตว์บริการถึงที่ที่สำคัญก็คือตรงนี้ฟรีนะครับ ถ้าไปใช้ของพันธุ์จากเมืองเอกชนเนี่ยโดสหนึ่งเป็นหลายพันนะครับ
เอกชน
เราพยายามที่จะลดรายจ่ายให้เกษตรกรแล้วก็เพิ่มรายได้ตามนโยบายของรัฐบาล เกษตรกรต้องกินดีอยู่ดีและสำคัญก็คืออยากจะให้พวกเราทุกครั้งที่จะทานเนื้อโคเนี่ยคิดถึงคำนี้ไว้ครับว่านิยมไทยทานเนื้อโคไทยต้องไทยแบ็คเท่านั้นครับ
เลือกซื้อเลือกบริโภค สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช.
มาถึงช่วงสุดท้ายของปักหมุดจุดเกษตรแล้วนะคะ อะไรที่น่าสนใจอะไรที่อยู่ในกระแสติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ชื่อช่วงว่ากระแสอินไซต์ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดเราเปิดในโลกออนไลน์ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปสีอะไรก็แล้ว แต่ต้องเจอสวนนี่เลยนะครับ วันนี้ผมบุกมาถึงที่นี่เลยนะครับ นั่นก็คือสวนเจริญผลองุ่นหวานบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับ และอยู่กับต้องบอกว่านี่คือจากรุ่นสู่รุ่นและเป็นรุ่นลูกแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่อะไรนะครับ
ชาวครับ
พี่เชาชื่อจริงอะไรครับพี่
ครับ จิรายุบนสมุทรครับ
พี่เชาจิรายุนะฮะพี่เชาฮะนี่ เจริญผลองุ่นหวานบ้านแพ้ว มีคอนเซปต์ด้วยว่ายังไงนะพี่
อร่อย
สดอะไรฮะ สดอะไรฮะ
สดทุกเม็ดเด็ดทุกพวงครับ
<laughs> เจ้าของสวนจริงปะเนี่ยพี่
จริงครับ
อ่ะคอนเซปต์อีกทีหนึ่งสิ
สดทุกเม็ดเด็ดทุกพวงครับ
อ้าวสดทุกเม็ดเด็ดทุกพวงนั่นเองนะครับ เอาระหว่างพี่กับองุ่นอะไรเด็ดกว่ากัน
องุ่นครับ
อุ้ยนั่นต้องมาลองแล้วล่ะพี่ <laughs> พี่เชาฮะ ต้องบอกว่าสวนนี้คือเป็นสวนที่บอกว่าจากรุ่นสู่รุ่นเนาะ
ใช่
ก็คือมาตั้งแต่รุ่นพ่อ เรามาถึงรุ่นพี่นี่ใช่ไหมฮะ อายุตอนนี้กี่ปีแล้วพี่ในการทำสวนนี้
ถึงรุ่นผมเนี่ยประมาณ40กว่าปีแล้วครับ
อืม
ตั้งแต่รุ่นปู่
ครับ
แล้วก็รุ่นพ่อและตอนเนี้ยมาถึงรุ่นผมนะครับ
ครับ แสดงว่าพี่เนี่ยเติบโตมากับสวนองุ่นเลยไหมฮะ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วผมเห็นที่บ้านแพ้วเขาบอกว่ามะพร้าวเยอะไม่ใช่เหรอพี่ทำไมบ้านพี่แบบว่าไม่ทำสวนมะพร้าวเหมือนเขาอะฮะ
ก็คือมะพร้าวเนี่ยมาช่วงท้ายๆแล้วครับ
อ๋อ
เริ่มแรกเนี่ยแถวแถวตำบลของเราเนี่ย
ครับ
เจ็ดริ้วเนี่ยคือจะดังเรื่ององุ่น
ครับ
มะนาวแล้วก็เป็นพวกไม้ผลต่างๆครับ
อืม อ๋อ
ครับแล้วก็พอถึงช่วงหนึ่งอ่ะองุ่นอ่ะการทำมันยากขึ้น
ครับ
คนเขาก็เลยปรับเปลี่ยน ไปปลูกเป็นมะพร้าว
อืมจริง
ครับ
ๆ ก็คือองุ่นมันมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งมาเพิ่งได้ยินชื่อใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อย่างพันธุ์ที่ปลูกในสวนของเราเนี่ยเรียกว่าพันธุ์อะไรนะพี่
เรามีพันธุ์ถ้าเชิงพาณิชย์ก็คือพันธุ์ไว้มะละกา
อันนี้คือเชิงพาณิชย์เลยแล้วถ้าเกิดไม่พาณิชย์ล่ะฮะ
ใช่ครับ ก็ตอนนี้มีทดลองปลูกใช่ไหมครับมีไทมัสคัทแบ็กฟีน
ครับ ครับ
แล้วก็นิ้วมือแม่มด
อืม
เฟรม
ครับ
แล้วก็ S48
ก็คือประมาณ 4-5 พันอยู่ในสวนเรานี่แหละฮะ
ใช่ครับ
ลองดูว่าอันไหนจะแบบเติบโตได้มากกว่ากัน
ใช่ ก็คือพยายามจะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับตลาด
อ่า ครับ
กับผู้บริโภค
อืม
โดยสายพันธุ์เนี่ยคือเรานำเข้า มาเองครับ
แต่แน่นอนแหละก็คือพันธุ์ไว้มะละกาใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้อย่างที่บอกไปแหละคุณผู้ชมฮะว่าปลูกมาเนี่ย40 กว่าปีเนาะ
ใช่ครับ
จากรุ่นปู่มารุ่นพ่อมาถึงรุ่นลูกเอาจริงๆนะผมเองเป็นคนนอกยังไม่รู้จัก เกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงแบบว่าตอนนี้เป็นกระแสมากเลยอ่ะไปในถ้าเกิดพูดถึงเรื่อง TikTok อย่างเงี้ยใน Facebook เงี้ย สวนพี่ขึ้นเต็มเลยอ่ะมันทำยังไงพี่มีวิธีการทำการตลาดยังไงทำไมคนถึงรู้จักเยอะขนาดนี้
ครับ ผมว่าเป็นความประทับใจของลูกค้ามากกว่า
ครับ
ที่เขาแชร์กันต่อ
อืม
คนที่มาเที่ยวใช่ไหมครับเขามาเข้ามาแล้วเนี่ยคือว้าวอ่ะ
เออ
พอว้าวปั๊บก็เลยแบบแชร์บอกต่อกับเพื่อนบอกกับญาติมันก็เลยกลายเป็นแชร์กันไปเป็น
อืม เป็นแบบว่าในโลกออนไลน์
ต่อๆเลยใช่ครับ
เอาง่ายๆก็คือว่าไม่ได้มีการเซตไม่ได้มีการจัดตั้งก็คือปลูกจริงๆเก็บได้จริงๆแล้วก็ทานได้จริงๆด้วย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่
แล้ววิธีการล่ะอย่างผมเป็นลูกค้าเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยจะมาที่สวนของเราเนี่ยเริ่มต้นจากอะไรก่อนพี่ทำยังไงก่อนเลย
คือเราจะแนะนำเขาหยิบอุปกรณ์
ครับ
มีตะกร้าหนึ่งใบแล้วก็กรรไกร
อ่า ครับ
แล้วก็แนะนำวิธี
อืม
การเก็บผลผลิตครับ
พี่วิธีการดูยังไง
ดู
ลูกมันต้องยังไงดี
อันดับแรกเรามองสีก่อนเลย
ครับ
สีเหลืองรูปทรงเสมอแล้วก็ช่อจะปั้นๆแต่
ครับ
ยังไม่ใหญ่มาก
อืม
ถ้าเรามาแบบช่วงต้นฤดูเราจะ
ครับ
ช่อไม่ต้องใหญ่มาก
อ่า
เขาจะสุกก่อน
หลายๆคนอยากจะมาแล้วครับเห็นบอกว่าที่นี่มีเวลาแค่1-2 เดือนในการมาเก็บแบบสดๆพี่อยากจะเชิญชวนยังไงบ้างครับ
ก็ผมอยากจะเชิญชวนว่าวัยรุ่นยุคใหม่ที่ว่าอยากจะลองดูงานว่าความเป็นมาหรือการจัดการระบบเป็นแบบไหน
อืม
เข้ามาได้เลยครับ
ครับ
คือผมมันจะเปิดตั้งแต่6 โมงเช้า
โอ้ก็มาเจอกันได้นะครับผมทุกวันเลยวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
ใช่ ใช่
ตั้งแต่6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับแต่ว่ามีเวลาแค่มีนากับเมษานะพี่เนาะแค่2
ใช่ครับ
เดือนเท่านั้นนะครับใครอยากมาทานองุ่นแบบสดๆหรือว่าอยากจะมาทำกิจกรรมกับครอบครัวและที่สำคัญก็คือว่าอยากมาศึกษาข้อมูลเพื่อนำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นแรงบันดาลใจในการต่อยอดในส่วนของตัวเองหรือว่าในครอบครัวของตัวเองรวมถึงธุรกิจของตัวเองก็มาคุยกับพี่เชาได้ก็แล้วกันนะครับวันนี้บอกเลยว่าทุกคนฮะดีใจมากๆที่ได้คุยแล้วก็ได้ทำความรู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็หวังว่ามาครั้งต่อๆไปจะได้ทานพันธุ์อื่นๆนะพี่เนาะ
ได้ ใช่
อาจจะมีพันธุ์อื่นๆให้พวกเราได้ทานก็ได้นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะพี่นะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ
หลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจคุณผู้ชมได้ติดตามไปหมดแล้วนะคะแหมเวลานี้ผ่านไปไวเหมือนโกหกค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมกันได้นะคะ ปักหมุดจุดเกษตรอังคาร 15:20 น.โดยประมาณทางอมรินทร์ 34 HD ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กพร้อมด้วยทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ